สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ผมก็มีเป็นพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นพระหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ ซึ่งองค์นี้เป็นลงหน้าทองนะครับผมเป็นเนื้อออกสีชมพูนะครับ แล้วก็ทาทองบริเวณหน้าองค์พระนะครับ จะมีเป็นโค้ดกรรมการด้วยนะครับ แล้วก็มีหมายเลขเก้าสิบเก้านะครับผม นะครับคิดว่าองค์นี้นะครับก็มีอ่าเป็นพิเศษนะครับผมเห็นด้านหลังไหมครับ คือด้านหลังของขององค์พระนะครับเป็น เหมือนหยดด้วยเทียนชัยนะครับผม หยดด้วยเทียนชัยแล้วก็ต่อโค้ดศาลานะครับ ต่อโค้ดศาลาหยดเนื้อเทียนชัยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาใหม่กรุณากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ก็จริงๆแล้วพระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับ มีด้วยกันหลากหลายแบบนะครับก็คือ มีบางคนนะครับก็มีเป็น พระขุนแผนที่ ฝังต่างๆนะครับ ก็มีนะครับผมส่วนองค์นี้ก็เป็น พระขุนแผนพิมพ์กรรมการนะครับมีโค้ดกรรมการอยู่บริเวณด้านหลังนะครับผม นะครับ ซึ่งก็เป็นองค์ที่ผมชื่นชอบอีกหนึ่งองค์นะครับ ก็จริงๆแล้ว ก็ชอบทุกองค์นะครับแต่องค์นี้พิเศษคือทาทองนะครับ ทาทองบริเวณ บนองค์พระนะครับอย่างที่รูปได้เห็นไปเลยนะครับ ก็เรื่องเล่านะครับก่อนที่ผมจะได้องค์นี้มานะครับ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ คือผมฝันนะครับว่า อ่ามีได้มีเด็กนะครับเด็กน้อยนะครับเด็กแบบเด็กทารกเลยนะครับ ว่าได้อุ้มเด็กทารกนะครับมีคนเอาเด็กทารกมาให้นะครับ อ่าเป็นเป็นเรื่องบังเอิญมากๆเลยนะครับซึ่งตัวผมเองก็ อ่าไม่แน่ใจว่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ แต่โดยปกติแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ฝันแบบนี้ตลอดนะครับแต่ เอ่อ ผมคิดว่าผมฝันดีนะครับ ก็ฝันฝันมาปุ๊บพอเสร็จแล้วมาไม่กี่วันนะครับก็ได้องค์นี้มานะครับผม ได้องค์นี้มานะครับก็เอามาไว้บูชานะครับ เดี๋ยวผมเอ่อ มีเวลานะครับผมจะพยายามเอา เอาพระขุนแผนหลวงปู่ทิมองค์นี้นะครับไปเลี่ยมกรอบนะครับแล้วก็เอามาห้อยคอนะครับ ไปเลี่ยมกรอบเอามาห้อยคอนะครับ จริงๆแล้วก็ สวยนะครับผมสวยมากๆครับองค์นี้ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับ ก็ดูกันไปเพลินๆนะครับผม นี่นะครับ ส่วนข้างหลังนะครับก็จะเขียนเนี่ยครับเป็นตัวหนังสือที่ชัดเจนมากเลยครับ ตามประวัตินะครับเล่ากันว่าหลวงปู่ทิมนะครับท่านทำพระขุนแผนผงพายกุมารนะครับให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับไป หามวลสารมานะครับคือโดยการที่ ไปทำพิธีกรรมนะครับในป่าช้านะครับเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับก็ในช่วงตอนนั้นนะครับ ได้ไปเหมือนเอา กะโหลกศีรษะเด็กอะครับ เอามาโขลกนะครับผสมผงพายกุมารนะครับ ก็เป็นเป็นมวลสารนะครับโขลกเป็นมวลสารผงพายกุมารใส่ว่านยาต่างๆนะครับแล้วก็จะมีเป็นข้าวเหนียวสุกนะครับ ข้าวเหนียวสุกที่มาตากแห้งนะครับแล้วก็มาโขลกโขลกรวมกันนะครับ แล้วก็เลยเอามาปั้นเป็นพระนะครับ องค์นี้ค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ด้านหลังนะครับแล้วก็เป็นพิมพ์อื่นๆนะครับ หยดด้วยโค้ดเทียนชัยด้วยนะครับองค์นี้ ก็ดูกันไปพลางๆก่อนนะครับ ตามประวัติในตำรานะครับโดยส่วนใหญ่ตำราก็เขียนบางอย่างไม่หมดนะครับก็มีหลายๆอย่างที่ ที่ยัง อ่ายังไม่ชัดเจนนะครับยังไม่มีข้อมูลนะครับ แต่พวกวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมนะครับ ทำออกมาสร้างออกมามากมายนะครับ ก็ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับว่าพระใครมีพระขุนแผน ผงพายกุมารนะครับ ของหลวงปู่ทิมนะครับได้ไปบูชาก็จะส่งเสริมในด้านค้าขายนะครับ ด้านค้าขายด้านโชคลาภนะครับเมตตามหานิยมนะครับ ครอบคลุมเลยนะครับผม นะครับก็ เอ่อ เดี๋ยวผมจะอันนี้สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะหันบริเวณหน้าให้ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับก็จะมีเป็นเลขเก้าสิบเก้านะครับผม บางคนบอกว่าสร้างน้อยนะครับหายากจริงๆแล้วสร้างหลวงปู่ทิมท่านสร้างไว้เยอะนะครับพระขุนแผนผงพายกุมารนะครับสร้างไว้ด้วยกันหลากหลายพิมพ์นะครับ อาทิเช่นพิมพ์พระศิวลีนะครับแล้วก็พระปิดตา ผงพายกุมารต่างๆนะครับ ครับก็เป็นความเชื่อที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เนาะพูดถึงครับ อันอันดับแรกเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับได้ทำความรู้จักกับพระขุนแผนผงพายกุมารนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ ซึ่งบัดนี้นะครับผมก็ยังไม่ไม่รู้ว่ามีเอ่อว่าว่าใครเป็นคนแรกที่ บัญญัติคำนี้ขึ้นมานะครับเป็นปีหนึ่งห้าครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นประสบการณ์นะครับเป็นเอ่อความประสบความสำเร็จนะครับอย่างที่ ในแง่เรียกตั้งชื่อกันมานะครับก็อาจจะทำมาก่อน เอ่อพระปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ครับซึ่งปีหนึ่งเจ็ดเป็นเป็นที่กล่าวขานของกลุ่มสายเซียนทั่วไปนะครับที่เล่นหาหลวงปู่ทิมนะครับ ก็ราคานั้นคงเอื้อมไม่ถึงนะครับผมเล่นพระแท้ที่พิสูจน์ได้นะครับมีที่มาที่ไปนะครับ ถ้าพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับมีการระบุวาระในการสร้างเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ พิมพ์นี้ก็คงคงจะสร้างเมื่อ ปีหนึ่งห้านะครับแต่ก็อย่างว่านะครับข้างหลังเนี่ยนะครับ ไม่มีพศนะครับผม ไม่มีพศที่ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าเป็นปีหนึ่งเจ็ดหรือเป็นปีอื่นๆนะครับ บางอย่างนะครับเป็นความลับมาจนถึงทุกวันนี้นะครับแต่ก็มี ชาวบ้านนะครับกลุ่ม กลุ่มกลุ่มชาวบ้านแล้วกันนะครับก็ได้ ได้ข้อมูลมาจากชาวบ้านนะครับเขาก็มีข้อมูลชัดเจนนะครับเขาคือบ้านเขาอยู่ที่นั่นนะครับ คือ ในในในสมัยนั้นนะครับ ไปนำชิ้นส่วนของศพเด็กทารกที่ผมบอกให้ฟังอะครับ ที่แม่ตายทั้งกลมเพื่อนำมาผสมเป็นมวลสารในการสร้างพระนะครับ และไปเพียงครั้งเดียวหรือหลายครั้ง เราก็ได้รับฟังเรื่องเล่าต่อๆมานะครับ ก็อันนี้ก็ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ว่าไปกี่ครั้งอันนี้ก็ผมไม่มีข้อมูลในตรงนี้นะครับ คือวงการพระเครื่องนะครับ ก็มี เอ่อ จะบอกยังไงดีนะครับว่า มันมีพวกประเภทว่า ปั่นกระแสนะครับ ปั่นราคาพระนะครับ ก็ขอให้ทุกคนอย่าไปยึดติดที่ราคานะครับ ให้ศรัทธาหลวงปู่นะครับ แล้วก็เปิดใจที่จะเรียนรู้นะครับ แล้วท่านจะได้สิ่งดีๆ ได้ข้อมูลดีๆนะครับ ไปไว้ศึกษานะครับ ส่วนตัวผมเองไม่มีข้อมูลความรู้อะไรมากมายนะครับ เป็นเพียงแค่คนที่ชื่นชอบนะครับ แล้วก็สะสมพระเครื่องหลวงปู่ทิมนะครับ ก็ไม่ได้มีเยอะแยะอะไรนะครับ ก็จะ พยายามนำมาลงให้ดูบ่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับ ผมก็จะนำสิ่งดีๆมานำเสนออีกนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและกราบสวัสดีครับ